มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป๋าบอล channel มาก้อยขมอีกแล้ว ไป จวดกันก่อนนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำเองนะซื้อมา ก้อยขม มา แช่ฟิตมาเย็นๆ ดังแกลกดังแกลก นะครับ ชน หวานนกชุ่มกา ไว้เดี๋ยวไว้ โอ้เย็นเย็น มา ก้อยขมทีเด็ดของชอบ พี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆไป ไม่เคยทำให้ผิดหวังร้านเนี้ยอร่อย เด็ดจริง ไปครับ ยอด อร่อย ก้อยขมเนี่ย คนทำต้องมีฝีมือนะครับ เนื้อต้องสด ไม่ใช่อยากทำก็ทำนะ อร่อย ร้านนี้อร่อยเลย มีตับมีผ้าคีริ้ว ไปครับ ยอด ชน ไป เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ ป๋าบอล channel นะ จวด